ศึกช้างมวยไทยวันทรงชัยสัญจรระเบิดความมันแน่นอน วันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายนนี้ณสนามมวยพระยาเสือกองพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรศรีตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีท่านพลตรีประกาศิตแก้วมณีนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดกาญจนบุรีประธานจัดการแข่งขันด้วยความมันดังต่อไปนี้ เอกคู่ที่ 1 มวยต่างศึกไม่เคยพบกันมาก่อนมีแชมป์เป็นเดิมพันระหว่างพลายทมิฬลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ขยี้ราชันแดนใต้เจริญพรเพชรโพทองชนิดใครดีใครอยู่ เอกคู่ที่ 2 ใหญ่ฟัดใหญ่ ใครคือแชมป์คนแรก S1 Thailand รุ่น 160 ปอนด์ระหว่างเทพบุตรสาลายา 90,000 สกสุไหงยิมถล่มบอนไซมหาโหดยกพลสสุวรรณารำใครพลาดลงเปลสถานเดียว พร้อมความมันมีมาให้ชมเต็มอิ่มจุใจแชมป์วันทรงชัยพร้อมรบลูกสวนออโต้อาวันปะทะซ้ายตกขอบ100 ปอนด์สตระกูลสิงห์ยอดมวยกาญจนบุรีกุมารทองลูกพ่อพญาเสือเชือดแดนชัยลูกเขาขวาง และคู่มรณะใครนอกใคร ยอดเพชรนายกหนุ่มสาลายากระซวกเขี้ยวฉลามน้ำแพรลูกสาวกำนันกุ้งดิ้นกันไปข้าง แล้วพบกับสุดยอดมวยหญิงสุดฮอตแห่งยุคสาวสวยเมืองกาญเนตรนารีลูกพ่อพญาเสืออัดสาวน้อยเมืองสมุทรปราการพรณภาปอทวัชวินนี่คือความมันนี่คือความยิ่งใหญ่ศึกช้างมวยไทยวันทรงชัยสัญจร วันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดทางช่องบุญมาทีวี 67 และเพจวันทรงชัยเริ่มชกตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปพลาดไม่ได้ สนับสนุนโดย น้ำสาหร่ายแดงทิปดีโก และผลิตภัณฑ์น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง